เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้ออกแถลงการณ์พิเศษผ่านสถานีโทรทัศน์ของรัฐ ประกาศอย่างชัดเจนว่า สงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พร้อมย้ำว่าอิหร่านจะไม่ยอมให้ผลประโยชน์ของชาติถูกคุกคามอีกต่อไป และจะตอบโต้การยั่วยุจากสหรัฐอเมริกา อย่างรุนแรงและไม่มีการยั้งมือ อิหร่านได้ทำการปล่อยขีปนาวุธ ฟัตตาลบหนึ่ง หรือ เอฟ เอ ที ที เอ เอช หนึ่ง ซึ่งเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ถูกพัฒนาโดยกองทัพปฏิวัติอิสลามของอิหร่าน ไอ อาร์ จี ซี ขีปนาวุธนี้มีความเร็วสูงถึงแมทห้าหรือมากกว่า หกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถหลบเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายขององค์การโจมตีในครั้งนี้คือฐานทัพสหรัฐอเมริกา ที่ตั้งอยู่ในอิรักและซีเรียโดยเฉพาะฐานทัพในแถบอัลอัสซาดและในเขตของกองกำลังผสมซึ่งมีทหารอเมริกันประจำการอยู่หลายร้อยนาย รายงานเบื้องต้นระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบเก้า รายส่วนใหญ่เป็นทหารที่อยู่ระหว่างรอรับประทานอาหารภายในเต็นท์ขนาดใหญ่ เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วพื้นที่ และกลุ่มควันหนาทึบลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าในเวลากลางคืน ทำให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยดับเพลิงต้องทำงานอย่างหนักตลอดทั้งคืนเพื่อควบคุมสถานการณ์ ในขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้ออกแถลงการตอบโต้โดยทันทีว่า กองทัพอเมริกันจะปกป้องผลประโยชน์ของชาติและพันธมิตรอย่างถึงที่สุด และเริ่มส่งเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง และ บี ห้าสิบสอง ไปยังจุดยุทธศาสตร์ทั่วตะวันออกกลาง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford ได้เปลี่ยนเส้นทางมายังอ่าวเปอร์เซีย ทำเนียบขาวออกมาเรียกร้องให้ประชาคมโลกร่วมกันประณามการกระทำของอิหร่าน โดยประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกากล่าวในการแถลงข่าวด่วนว่า เราจะไม่ยอมให้การก่อการร้ายข้ามชาติคุกคามชีวิตของชาวอเมริกันและพันธมิตรของเรา ในด้านของอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาคได้มีการเตรียมความพร้อมของกองทัพเต็มรูปแบบ พร้อมทั้งส่งกองกำลังเข้าสู่เขตฉนวนกาซาและเลบานอน เพื่อป้องกันการโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธที่มีความสัมพันธ์กับอิหร่าน เช่นฮิสบุลเลาะห์และฮามาส บรรยากาศในกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านเต็มไปด้วยการชุมนุมของประชาชนที่แสดงความสนับสนุนต่อรัฐบาล และเรียกร้องให้มีการตอบโต้สหรัฐอเมริกา อย่างเด็ดขาดป้ายข้อความเช่น อเมริกาจงพินาศ และชัยชนะเป็นของอัลลอฮ์ถูกชูขึ้นทั่วทั้งเมือง สถานการณ์ในครั้งนี้ถือเป็นการเผชิญหน้าครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายปีนับตั้งแต่การลอบสังหารนายพลกาเซม สุไลมานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยความตึงเครียดได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา จากกรณีการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมัน และการสังหารเจ้าหน้าที่ของอิหร่านในต่างประเทศ นานาชาติต่างแสดงความกังวลต่อความขัดแย้งที่อาจบานปลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบ สหประชาชาติเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นและเปิดโต๊ะเจรจาโดยทันที เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดหายนะระดับภูมิภาค ในด้านของเศรษฐกิจราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงขณะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกตอบสนองด้วยความผันผวน นักลงทุนต่างชะลอการลงทุนและหันไปถือสินทรัพย์ปลอดภัย เช่นทองคำและเงินดอลลาร์ นักวิเคราะห์มองว่าความเคลื่อนไหวของอิหร่านในครั้งนี้ เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนถึงความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมหาอำนาจโลก และเป็นการวัดใจพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงสมดุลของอำนาจในภูมิภาคอย่างรุนแรง จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายจะเปิดการเจรจาใดๆ โดยทั้งสหรัฐอเมริกาและอิหร่านต่างยืนยันที่จะยึดมั่นในจุดยืนของตนเอง ขณะที่ประชาคมโลกได้แต่จับตามองด้วยความกังวลว่า ความขัดแย้งในครั้งนี้จะสิ้นสุดอย่างไร หรือจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ในประวัติศาสตร์โลก ทีมข่าวของเราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และนำเสนอข้อมูลล่าสุดให้ทุกท่านทราบทันทีที่มีความคืบหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมและโปรดอย่าลืมกดติดตามช่อง ที เอ็น เอ็น ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทั่วโลก สวัสดีค่ะ